คนเกิดวันจันทร์นิสัยดีลึกมากนะบั้นปลายชีวิตจะเป็นยังไงมาดูกันนะฮะแต่มาดูนิสัยก่อนนะนิสัยของคนเกิดวันจันทร์นะจะเป็นคนอ่อนโยนอัธยาศัยดีแต่จริงๆแล้วอ่านใจยากมากช่างคิดและช่างจำโดยเฉพาะเรื่องที่คนอื่นทำกับตัวเองนะจิตใจอ่อนไหวง่ายชอบเก็บความรู้สึกไว้ไม่ค่อยพูดตรงๆนะเป็นคนรักสวยรักงามแต่สนใจศิลปะแฟชั่นและสิ่งประณีตเวลาทำอะไรเพื่อใครเนี่ยมักจะทำด้วยใจที่เต็มร้อยแต่ถ้าผิดหวังก็จะถอยออกมาแบบเงียบๆมีเสน่ห์ลึกๆนี่ถ้าที่ทำให้คนเข้ามาใกล้แต่ก็มีเกราะป้องกันตัวเองสูงมากนะฮะชีวิตบั้นปลายนะหลังจากผ่านความผันผวนในชีวิตวัยทำงานแล้วบั้นปลายจะใช้ชีวิตแบบสงบนะฮะส่วนใหญ่จะมีทรัพย์สมบัติและที่ดินเป็นของตัวเองนะถ้ามีครอบครัวจะได้อยู่ใกล้ลูกหลานที่ดูแลเอาใจใส่บั้นปลายจะมีคนให้ความเคารพนับถือเหมือนเป็นที่พึ่งพาใจของคนรอบข้างดวงมีเกณฑ์ทำบุญเยอะในช่วงท้ายของชีวิตและมักได้เห็นผลบุญชัดเจนนะฮะเคล็ดลับเสริมดวงนะไหว้พระจันทร์นะหรือทำบุญกับ วันจันทร์นะฮะด้วยดอกไม้สีขาวนะทำบุญช่วยเหลือสัตว์จรจัดนะพกหินมูนสโตนหรือมุกน้ำจืดเสริมพลังเมตตาและโชคลาภนะฮะคนเกิดวันจันทร์นะใจดีแต่ไม่โง่นะฮะบั้นปลายชีวิตจะสุขสงบเพราะบุญเก่าจะคุ้มครองใครเกิดวันจันทร์กดหัวใจและคอมเมนต์หน่อยจ้าว่าตรงกับคุณไหม